สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูไปทำความสะอาดบ้านกันอยู่นะคะเราก็ไม่ได้จ้างใครนะ เนื่องจากยุคโควิดค่ะก็เลยทำกันตามลำพัง แล้วก็เคลียร์ต้นไม้หลังจากที่ไม่ได้อยู่บ้านมาหลายวัน แล้วก็มันรกนะทำยังไงให้มันสะอาดแล้วเราก็จะปลูกผักปลูกอะไรใหม่กันนะแต่ว่าผักริมรั้วของเรามันก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะเราก็ได้เก็บรับประทานได้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วย โละอัญชันออกไปแล้ว ตรงนี้ยังเหลือใบเตยให้เห็นอีกนึกว่าตายไปซะแล้วยังมีเหลือให้เห็นอีก อัญชันนี่จัดเป็นสมุนไพรนะ แต่เราจะเอามะยมเนาะ เราก็ต้องเลือกเอา น่าสงสารคุณนายอัญชันมากองอยู่ตรงนี้แล้ว ที่จริงการมีต้นไม้นี่เป็นเรื่องที่ดีนะ ประโยชน์ที่ได้ก็คือเนี่ยเราได้เป็นที่พักอาศัยของนกของอะไรด้วย สังเกตไหมนกจะขึ้นมาทำรังเนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้ามานอนละ ได้ยินเสียงแจ๊ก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  ดูสภาพตะไคร้ ตะไคร้อายุ3 เดือน จะต้องเหล่านี้ จะต้อง โละนะตัดแต่งให้ดี เราจะไม่ขุดทิ้งนะคะทำสาวใหม่ เนี่ยผักชีใบเลื่อยนะคะมันก็ยังอยู่ให้ได้นะมันยังอยู่ให้ได้ ปูเล่นะคะปูเล่เนี่ย ก็ยังมีชีวิตอยู่ ให้เราได้เชยชมเดี๋ยวจะต้องทำสาว ผักหวาน เป็นวิญญาณเลยผักหวาน สูงชะลูด ต้องโละใหม่ทั้งหมดนะผักตรงนี้ เนี่ยคะน้าอเมริกันตรงนั้นแหละ มีชีวิตนะคะมีชีวิตอยู่ทั้งหมดแต่ต้องตัดแต่งให้ดีค่ะ ใบราใบรา ที่ว่าแกงใบลาใส่แกงปักใต้แกงเหลืองแกงใบลาอะไรอย่างเงี้ยใบลาก็ยังมีชีวิตอยู่ ไม้ประดับ ไม้ประดับข้างเสาบ้าน ขาดน้ำมากินน้ำเก่งมากนะจะต้องดูแล ต้องฟื้นฟูทั้งหมด การทิ้งบ้านไปเนี่ย เป็นสิ่งที่เราก็เป็นห่วงนะต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิต มาถึงเราก็ต้องดูแลจะไม่ทิ้งทั้งหมดนะคะก็แต่ว่าก็จะ ค่อยๆทยอยอาจจะปรับให้มันดีขึ้นแล้วก็ ตัดแต่งให้ดีขึ้น ให้ดูแม่นางมะม่วงเนี่ยมีตำลึงขึ้นไปถึงข้างบนเลยไม่ได้ดู3 เดือน บ้านนี้เสมือนเป็นบ้านร้างทีเดียว ดีนะที่มีหลานมีน้องคอยดูแลให้ มิฉะนั้นแล้วโอ้โห บ้านนี้เป็นร้างแน่ๆเลยบ้านร้างแน่ๆเลยนะใต้ต้นไม้นี่ครูจะปลูกผัก ทุกต้นนะคะ เราจะได้ทานผลบนต้นไม้ด้วยได้ด้วยแล้วก็ ทานผักใต้ต้นไม้ได้ด้วยน่าสงสารเนี่ยเรามาดูเขาฤาษีเขาฤาษีเนี่ยโอ้โหงามยังงามนะ ใต้ต้นมะม่วง เขาฤาษีอยู่ใต้ต้นมะม่วงเราจะห้อยๆไว้เป็นไม้ประดับ ทีนี้ใต้ต้นมะม่วงจริงๆเนี่ยจะมีชะพลูนะคะมีขมิ้นมีชะพลูจริงๆแล้วผักกูดก็เอามาปลูกนะแต่ว่ามันตายไปหมดแล้ว คือเรามีพื้นที่จำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ข้างนอกก็มีผักมันขึ้นเองตามธรรมชาติ ข้างในก็เป็นผักที่เรา เน้นในเรื่องของ สามารถเป็นอาหารได้เป็นหลัก นะแล้วก็ตกแต่งเพื่อให้มันสวยงามอยู่กับเราได้ เราก็อยู่กับมันได้ ให้ต้นไม้อยู่ในสังคมเมืองได้นะเราอยู่ในสังคมเมืองเราก็สามารถมี ผักรับประทานได้อย่างปลอดภัย อันนั้นต้นอะไรอ่ะ หางนกยูง ตัดแต่งใหม่ทำสาวใหม่จะได้เพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ ออกดอกออกผลใหม่ แล้วไอ้ต้นนี้ต้นอะไรเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยต้นเนี้ยต้นจิกเหรอ ต้นจิกต้องตัดแต่งมันด้วยใช่ไหม มันจะแตกออกมาให้เราได้กินยอดมันอีกใช่ปะ กินยอดจิก
ไม่ใช่ยอดจิกเลย
เอ้ยไม่ใช่จิกสิพูดผิด อะไรนะ แต้วเหรอ ต้นแต้วไหม ต้นแต้ว ต้นไม้ก็ครูก็ไม่ค่อยจะรู้จักต้นไม้สักเท่าไหร่ อันนี้ต้นอะไร เนี่ยอันเนี้ยต้นอะไรต้นกระเฉดเหรอ
ไหน
นั่นน่ะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
กระถิน
กระถินเหรอ นี่น้อยหนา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 ฝ้าย น้อยหนาฝ้ายพันธุ์ดีนะคะเนี่ยน้อยหนาฝ้ายพันธุ์ดีมากๆเลยอ่ะรสชาติดีด้วย อุตส่าห์มีลูกให้อันนี้เป็นน้อยหนาที่ รับประทานได้ตลอดทั้งปี แต่เดี๋ยวจะต้องให้อาหารเพราะไม่ได้ให้อาหารมานานละ พนักงานกิติมศักดิ์ ท่านผจก.อยู่ปากใต้ก็ทำสวนทุเรียนอยู่นี่ก็เคลียร์สวนที่บ้านเป็นสวนย่อมๆต้นมะกรูดอายุ40ปี ตัดเรื่อยๆนะคะ มันก็เนี่ย ต้นแค่นี้จริงๆก็ต้นแค่นี้นะที่จริงบ้านเนี่ยปลูกกระเบื้องหมดเลย ต้นมะกรูดเนี่ย เป็นต้นไม้คู่ชีพไปไหนก็พกไปด้วยก็เลยต้องตัดมันเป็นทำเป็นสาวเป็นเด็กอยู่เรื่อยทีนี้ไม่ได้ดู3 เดือนดูสิเนี่ย มัน พุ่งยอดไปถึง นู้นท้องฟ้าเลย มะกรูด แม่นางชวนชมยังออกดอกอีกเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็ออกดอกชูช่อสวยงามรอเจ้าของบ้าน ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ ยังสวยอยู่คุณน้องยังสวยอยู่ ก็ได้หลานช่วยรดค่ะรดน้ำต้นไม้ต้นเฟื่องฟ้าเนี่ยมันทนแล้ง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนมันก็เลยออกดอกให้ ตลอดนะอันนี้เรียกว่าเฟื่องฟ้าบ้าน แต่ว่าถ้าเป็นดอกแบบนี้เล็กๆเนี่ยเป็นเฟื่องฟ้าแคระนะคะถ้ามันอยู่ข้างนอกมันก็จะสวยนะมันเป็นแค่เตี้ยๆแต่นี่เอามาอยู่ในนี้ เป็นที่จำกัดของมันก็แต่ก็โอเคอ่ะมันก็สวยดี ดูซุ้มย่านางเหลือแต่วิญญาณ นี่สภาพต้นมะยมนะรกมาก ต้นมะยมกับต้นอัญชันนะมันอยู่กอดกัน ต้นอัญชันเนี่ยเป็นอะไรที่ ทำให้ต้นมะยมรกมากเลยจะต้องโละนะต้องโละต้องเคลียร์เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องการต้นมะยมมากกว่าแต่ต้นอัญชันเราก็ต้องการนะมันก็มีดอกใช่ไหมดอกมันกำลังตุมๆมาเยอะแยะเลย เมื่อกี้ครูก็ เก็บดอกไปสะสมไปแล้วแหละก็เสียดายอยู่เหมือนกัน จะทำยังไงได้ล่ะก็ต้องเลือกกันนะคะเพราะมะยมนี่ก็มีประโยชน์นะได้กินลูกมันด้วย แต่อัญชันก็ ดอกก็มีประโยชน์นะเสียดายรักพี่เสียดายน้องทำยังไงดีถึงจะให้มีทั้งอัญชันและต้นมะยมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไร จากบ้านไปหลายวัน กลับมามะละมีเต็มหมดเลยขึ้นเองตามธรรมชาติ เก็บมะละ เป็นผักจิ้มน้ำพริก จากบ้านไป3 เดือนกลับมามะละเต็มไปหมดเลย งามมาก อยากอินเทรนด์กับเขาบ้างอ่ะ มันก็ด่างมันเขาอยู่นะ เห็นไหม ด่างทุกใบเลย เก็บผักริมรั้วผักสวนครัวรั้วกินได้ แค่นี้ก็ทานได้แล้วครบ1 มื้อแล้วค่ะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพล้วนๆ อันนี้มันชื่ออะไรนะ <laughs> ดูทำมัน โอ้ยหน้ามันเนี่ยดูดิ ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะ โอ้ดูไปทำมันอ่ะโอ้ยมันเจ็บ ทรมานสัตว์นะ ดูไปแข้งนะสวย ชื่อลูแปงใช่ไหมจ๊ะ ลูแปงไหมลูแปงดูนี่ลูแปง โอ้ตาน่ากลัวนะดูตาดูตาเป็นยังไง สบตากันหน่อย เป็นไงจ๊ะ สบตากันหน่อย ตาคว่ำหรือตาหงาย ทำไมตาเป็นอย่างนี้ นี่แหละค่ะก็เป็นกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ที่เรามาปรับปรุงนะคะ มาปรับปรุงบ้านทำความสะอาดบ้านนะทำให้มันสะอาดน่าดูน่าอยู่น่าอาศัยแล้วก็คงไว้ ซึ่งสภาพที่เราจะต้องใช้ชีวิตแบบธรรมชาตินะคะ เพื่อบำรุงสุขภาพของเราโดยการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ในยุคโควิดอย่างนี้ค่ะ เราก็ สนับสนุนการปลูกผักไว้รับประทานเองในบ้านเป็นการประหยัดด้วย แล้วก็ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะเอาละค่ะคลิปนี้นะคะครูอรไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกับครูอรได้ใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ